คุณผู้ชมคะเราไปที่สาวสวยสุดฮอตนะคะ อย่างแอนโทเนียโพซิ้วค่ะ ที่ต้องออกมาเคลียร์ดราม่าอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เธอได้ไปร่วมงานอีเวนต์ร่วมกับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาค่ะ ทีนี้เนี่ยก็มีคนจุดประเด็นเกิดขึ้นนะคะ ว่ามีการแย่งซีนกันค่ะ จู่ๆก็กลายเป็นดราม่าซะงั้นนะคะ หลังมีคนจุดประเด็นภาพที่แอนโทเนียโพซิ้วรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ได้ไปร่วมงานอีเวนต์หนึ่งค่ะ แล้วก็ได้ยืนตรงกลาง แต่ว่าทางนางเอกสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยกลับได้ยืนริมสุดนะคะทำให้มีการเกิดการเปรียบเทียบแล้วก็วิจารณ์กันในโซเชียลค่ะ แล้วพอเกิดดราม่านี้ขึ้นมาเนี่ยทางสาวใหม่เขาก็ได้ออกมาเหยียบเบรกผ่านโซเชียลทันทีเลยนะ บอกว่าไม่เป็นไรเลยจ้าใหม่เนี่ยยืนตรงไหนก็ได้ได้หมดเลยไม่ติดเลย ซึ่งโมเมนต์นี้เนี่ยก็ต้องให้น้องแอนคนที่ได้มงของคนไทยแล้วใหม่ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอคนสวย ล่าสุดค่ะทางด้านแอนโทเนียเนี่ยได้ออกมาชี้แจงผ่านสื่อแล้วเช่นกันนะคะ บอกว่าไม่อยากให้ใครมาดราม่าเพียงเพราะว่าการถ่ายรูปแล้วก็ไปทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกเลยค่ะ
เราไม่ได้มีอะไรกันเลยแล้วจริงๆการที่เรายืนใน position ถ่ายรูปมันไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งของใครเลยนะคะแอนก็แบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ใหม่ดาวิกาเป็นแฟนคลับตั้งแต่ที่เขาออกหนัง แม่นาค แม่นาคใช่คือเป็นแฟนคลับตั้งแต่วันนั้นเลยแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอแบบตัวจริงสวยมากการที่เราเรียงบนแถวมันไม่ได้เกี่ยวกับระดับของใครหรือว่าหน้าที่ของใครเลยมันแค่แบบถ่ายรูปแล้วก็แค่นั้นนะคะก็ฝากให้ทุกคนไม่ต้องไปไปคอมเมนต์หรือไปสร้างอะไรที่มันไม่จริงเพื่อที่จะไปให้คนอื่นเสียความรู้สึกอยากให้ทุกคนฟังว่าอะไรมันจริงอะไรคือไม่จริงแล้วก็ค่อยมาสรุปกันเองนะคะแต่ว่าส่วนมากดราม่ามันเกิดจากแฟนคลับอยู่แล้วแต่ว่าก็ฝากติดตามผลงานดีกว่าถ้ามันไม่จริงแอนก็ไม่สนใจเลยเพราะว่าจริงๆถ้าเราไป ไปฟีดให้มันไปให้กระแสให้ให้อะไรที่ไม่จริงมันก็จะแบบสร้างให้ทุกคนมามามาต่อยกันมามาตีกันตีกัน
ดราม่านี้เป็นอันว่าจบสรุปไม่มีอะไรนะคะคุณผู้ชม